โอเคครับเนาะเพื่อนๆทุกคนนะครับเนาะก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวรายเกมเศรษฐีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับเนาะวันนี้เราอยู่กับรีวิว Dark Lulu Bell นะครับเนาะก็คลิปที่แล้วเราได้สัญญาว่าจะลงทางด้าน Dark Lulu Bell มาให้นะครับเนาะก็ เพราะว่าความสามารถมันจะคล้ายๆ มันแทบจะเหมือนกับทางด้านของตัวละครอย่างevo พระสุธนนะครับเนาะ ก็คลิปนี้อาจจะลง delay หน่อยเพราะว่าเนื่องจาก ไมค์นะครับเนาะไมค์ที่ใช้อัดเมื่อวันศุกร์นั่นแหละครับมีปัญหาเนาะวันเสาร์ก็นั่งแก้ด้วยแล้วก็บอกทำงานนะครับเนาะว่าว่างจริงก็วันนี้ครับนะโอเค ประมาณนี้นะ ถือว่าวันนี้ก็อาจจะต้องขออภัยที่ลง late อีกครั้งหนึ่งนะครับนะส่วนไอเดนนี่คือขอตัดเลยเพราะว่าช่วงนี้ พอลง rank แล้วมันเริ่มไม่เป็นไปตามแผนครับเนาะเพราะว่า ดาวมันไม่ได้ตามที่ต้องการเนาะมันก็อาจจะไม่ทันเนาะก็เลยรีบๆหน่อยช่วงนี้เนาะบวกกับว่าพรุ่ง อีกประมาณปลายเดือนนี้ผมก็ต้องสอบกลางภาคปลายภาคแล้วนะครับเนาะ ก็ไม่แน่ใจว่าที่โรงเรียนผมเนี่ยเขาจะสอบ onsite หรือเปล่าเนาะเรียนออนไลน์แต่สอบ onsite ครับเนาะเพราะตอนนี้ผมยังไม่ได้เรียน onsite นะครับนะ โอเคครับเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันที่ความสามารถของ Dark Lulu Bell กันเลยดีกว่านะครับความสามารถแรกก็จะเป็น นะครับเนาะเมื่อตกหัวมุมนะครับ80ติดตั้งศูนย์วิจัยนะครับเนาะโดยศูนย์วิจัยนะครับเนาะก็จะมีความสามารถก็คือ คงอยู่3 turn นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีอันใหม่มาตั้งนะครับมันก็จะทำการทำลายอันเก่าทิ้งนั่นเองนะครับเนาะ โดย ความสามารถของมันนะครับเนาะใน turn ต่อไปนะครับเมื่อเริ่ม turn นะครับเนาะก็จะมี2การ์ดให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็น เอาเอฟเฟกต์อันตรายออกหรือกับดักสปริงนะครับเนาะครับเนาะก็จริงๆแล้วความสามารถนี้ค่อนข้างแก้ทาง Dark Minion เอ้ย Dark Minion ว่า Sweet Minion อยู่นะครับเพราะว่ามันสามารถตั้งกับดักสปริงได้นะครับเนาะคือลูลูเบลเนี่ยไม่ว่าจะโดนขังกรงหรือไม่นะครับเนาะต่อให้มันโดนขังกรงไอ้ skill นี้ก็ยังคงติดนะครับนะ โอเคประมาณนี้นะครับนะอีกความสามารถหนึ่งก็จะเป็นทางด้าน ควบคุมฝ่ายตรงข้าม 70% แบบสุ่มนะครับเมื่อตก landmark เนาะโอเคแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็เป็นเหาะเหินเดินอากาศนะครับเนาะแล้วก็ชาร์โล65 นั่นเองนะครับเนาะจี้เครื่องรางที่เราใช้ก็เป็นทางด้านของหมวกไทเทเนียมครับเนาะทางด้านเครื่องสร้างหลุมดำเกาะเหล็กแล้วก็เลมอนมอนสเตอร์แล้วก็แกนแม่เหล็กกักขังนะครับเนาะจริงๆแล้วหลุมเนี่ยมันจะมีอีกหลุมหนึ่งนะครับที่ว่าเป็นอะไรวะหลุมมุดแถว 75 นะครับเนาะแต่ว่าผมไม่มีครับเราก็ต้องปรับประยุกต์ใช้นะครับเนาะ โอเคครับด่านแรกที่เราจะไปลองนะครับเป็นด้านของด่าน Merge Land นะครับเนาะ ลูลูเบลนะครับเป็นตัวละครสายไฮบริดนะครับแต่ว่าอาจจะเอ็นเอียงไปทางด้านวิกหน่อยนึงนะครับเนาะคือลูลูเบลเนี่ยคือมันเป็นสายไฮบริดนะครับนะคือขึ้นอยู่กับว่าการจัดจี้ของเราเลยนะครับคือถ้าเราจัดจี้ไปในฝั่งล้มมันก็จะเป็นล้มถ้าจัดจี้ไปในฝั่งวิกก็เป็นวิกนะครับแต่สายที่ผมจัดมานะครับเนาะเป็นทางด้านของสาย ไฮบริดนะครับแต่เน้นเป็นทางด้านเน้น one turn kill นะครับเนาะคือสามารถพลิกสถานการณ์มา victory ก็ได้นะครับเนาะหรือว่าจะพลิกสถานการณ์มาเป็นทางด้านของ ล้มละลายก็ได้ครับเนาะเพราะว่าบางทีถ้าเกิด turn เลมอน monster เนี่ยมันกวนส้นนะครับเนาะมันกวนบาทาไม่ยอมออกแบบเนี้ยเราอาจจะทำให้เราจบวิกไม่ได้นะครับหรือว่าเจอทางด้านของตัว ที่มันเป็นโดนตามระเบิดตามใจฉันหรือว่าโดนบริการแดงนะครับเนาะก็คือขังนั่นแหละเนาะโดนขังอะไรแบบนี้ก็อาจจะทำให้ one turn kill ได้ยากขึ้นอะไรแบบนี้เนาะ โอเคครับเนาะเปิดมาก็ทอยไม่ได้เรื่องเลยนะครับเนาะ ปาด6ไปครับเนาะก็เลมอน monster ออกครับเนาะ step ประมาณนี้นะครับเนาะทอยไปปั๊บสร้าง3หลังวิ่งมาจุดสตาร์ทนะครับเนาะ อัปเกรดเป็น landmark ถ้าเกิดสมมุติทางด้านของอันนี้มันมีเมืองเราก็สามารถ merge ได้เลยนะครับเนาะ โอเคมีคนทักทายก็ทักทายตอบเนาะไม่ได้ยิงขนาดนั้นเนาะ โอเคครับแล้วเราก็วางหลุมดักไว้นะครับนะหลังจากนั้นเราก็เหาะไปที่หลุมครับเนาะแล้วก็ทำการมุดนะครับนะพอเรามุดเสร็จ warp มาเมืองข้างๆครับแล้วก็สร้างอีกรอบนึงนะอ้าวไม่ออกครับเนาะไม่เป็นไรครับเนาะเดี๋ยวเราทอยใหม่ได้โอเค แม่เฮ้ยนะครับเนาะโอเคครับเขาไม่ออกอีกแล้วครับเนาะสุดจริงๆครับเนาะตบมือเลยครับเนาะแปะแปะแปะ <laughs> โอเคครับเนาะเหาะเหินมาทำเมืองคู่ก่อนเนาะแล้วก็ merge land ไปนะครับเนาะนี่คือ one turn kill ของทางด้านลูลูเบลนะครับเนาะต้องบอกก่อนว่าลูลูเบลนะครับแพ้ตัวละครจำพวกจำกัดครั้งเช่น อะไรวะปืนหมัดเนรเทศอะไรแบบนี้เนรเทศไปเกาะล้างหรือเป็นโดนระเบิดตามใจฉันหรือเป็นตัวที่สามารถกักขัง victory ได้นะครับเนาะก็โดนระเบิดตามใจฉันเนี่ยมันจะค่อนข้าง ป่วนนะครับเพราะมัน land ผุดบวกกับมีทำลายกับป้ายสีเมืองด้วยนะครับเนาะส่วนไอตัว ความสามารถของจำกัดการเคลื่อนที่หรือเนรเทศเนี่ยมันทำให้ลูลูเบล warp ได้ยากมากยิ่งขึ้นนะครับเนาะโอเคประมาณนี้นะครับเนาะคือจริงๆแล้วลูลูเบลเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างจะง่ายนะครับไม่ได้เล่นยากนะครับเนาะ step ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยเป็น step ที่เล่นง่ายที่สุดแล้วก็ เล่นได้ดีด้วยนะครับเนาะแต่ว่าลูลูเบลถามว่าเป็นตัว top top ไหมดาร์คลูลูเบลเนี่ยมันก็เป็นตัว top อยู่นะครับเนาะแต่จะบอกว่า มันก็อาจจะ top ไม่สุดแต่ถามว่ามันเล่นได้ดีไหมเล่นได้ดีนะครับเนาะ มันจะแพ้ ลูลูเบลมันจะแพ้ทางของที่ผมกล่าวมาข้างต้นตะกี้นะครับเนาะอย่างอื่นมันก็ไม่ได้แพ้นะครับเนาะแล้วก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่มีข้อดีในการสลายโล่ได้เร็วอยู่เหมือนกันนะครับเนาะเพราะว่ามันสามารถเหาะไปควบคุม1ทีแล้วดูด1ทีเท่ากับว่าสลาย2ขั้นแล้วนะครับเนาะถือว่าสลายได้เร็วมากเลยนะทางด้านตัวลูลูเบลเนี่ยนะ ข้อเดียวมันอยู่ตรงนี้นะครับนะ แต่ดาร์คลูลูเบลเนี่ยเป็นตัวละครที่เกือบจะเก่านะครับแต่ยังไม่เก่าขนาดนั้นเนาะก็ มันอุ้ยเหาะผิดโอ้โห สวยเลยครับเนาะโอเคครับเราก็จะได้เห็นแล้วนะครับความสามารถชาร์จโล่1ขั้นเนาะคือแล้วเราได้เชิดด้วยนะครับเนาะเนี่ยถ้าเกิดมันจะเป็น combo เลยนะครับถ้าเกิดเราดูดเขาก่อนนะครับเนาะ ต้องพูดก่อนว่าเวลาถ้าเกิดสมมติเราดูดเขาพร้อมกับทางด้าน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเนาะจะทำให้ดู โอเคเดี๋ยวเราจะทำให้ดูก่อนเนาะ โอเคครับเนาะเหาะเหินมาเนาะ วางไว้นี่ก่อน โอเคไม่มุดนะครับเนาะดีจริงๆเลยนะครับจำเริญพรเห็นไหมควบคุมเสร็จแล้วก็ดูดนะครับเนาะเวลาทำเนี่ยมันจะดูดก่อนนะครับนะถ้ามันทะลุหมวกสมมตินะมันจะดูดเข้ามาก่อนหลังจากนั้นมันจะค่อยควบคุมนะครับเนาะก็จะเป็นตาม step ดังนี้นะครับเนาะ โอเคครับเนาะ step นี้นะครับถ้าโดนไปเนี่ยมันจะโดนกักขังคุกก็ทำให้ ไม่สามารถยกเลิกข้ามทางได้ไม่สามารถใช้ skill ยกเลิกข้ามทางได้และคุณก็สามารถควบคุมเชิดเขาลงมาทันทีได้เลยนะครับนะอันนี้คือข้อดีนะครับนะ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเล่นอีกเกมหนึ่งกันแล้วกันนะครับนะ คือจะบอกว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่ ต้องพึ่งจี้นะครับนะคือถ้าเกิดคุณไม่มี red monster เนี่ยเล่นลำบากมากครับเนาะคุณจะ one turn kill ที่ตัดไปได้เลยครับเนาะประเด็นนี้นะถ้าอยากจะ one turn kill แล้วไม่มี red monster นะคือตัดทิ้งไปได้เลยนะครับนะ แล้วก็คือจริงๆมันต้องใช้จี้ควบคู่กันหลายจี้เลยนะตัวนี้คือแบบต้องพึ่งจี้ในระดับหนึ่งเลยนะครับถ้าคุณไม่มีหลุมมุด นะครับเนาะคุณก็จะ one turn kill ได้ยากขึ้นนะสมัยก่อนผมเล่นแบบไม่มีหมุนลุกหมุนลุดว่ะ หลุมมุดนะครับนะมันต้องพึ่งดวงเยอะเลยแหละนะมันต้องเป็นแบบอะไรวะ เล่นแล้วอธิษฐานในใจอะไรแบบนั้นนะครับนะคือเล่นค่อนข้างยากนะครับเนาะก็เลย มันก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ feeling โอเคครับเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวลูลูเบลเนี่ยถ้าเกิด ไม่มีพวกไปจุดสตาร์ทเนี่ยมันจะค่อนข้างง่อยเลยนะครับเนาะเพราะเนื่องจาก ลูลูเบลจะ one turn kill ง่ายก็ต่อเมื่อมีหลุมมุดกับทางด้านของ ตัว ทางด้านของตัว red mon พวกไปจุดสตาร์ทนะครับเนาะแต่ให้ดีเนี่ยเป็น red monster จะดีที่สุดพวกตระกูล monster ทั้งหมดเลยนะครับเนาะจะดีที่สุดเนาะหรืออีกสไตล์หนึ่งนะครับเนาะเท่าที่ผมเคยไปดูมานะครับเนาะอีกแบบหนึ่งของดาร์คลูลูเบลก็จะเป็นทางด้านของ แปน teleport นะครับเนาะ จริงๆแล้วมันก็ได้อยู่นะครับเนาะแปน teleport นะนี่ครับเราจะเห็นความสามารถนะครับเนาะปิด debuff นะครับก็คือการเอา debuff ที่ไม่ดีออกนะครับเนาะติดตั้งกับดักสปริงครับติดตั้งไปเลยเนาะปึก พอเราติดตั้งไปถ้าเกิดมีใครมาเหยียบนะครับเนาะมันก็จะเด้งไปยัง landmark ที่แพงที่สุดของเรานะครับแต่ก็จะมีข้อด้อยตรงที่ถ้าเกิดเรายังไม่มี landmark มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับเนาะ โอเคครับเนาะก็เหาะไปวิกเลยนะครับเนาะ วิ่ตุบนะครับนะ ประมาณนี้นะครับเนาะโอเคครับเนาะเดี๋ยว มันรู้สึกว่าไวไปหน่อยนะเรายังไม่ได้เห็นความสามารถอีกอันหนึ่งเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวรอบนี้เราจะมาเล่นล้มกันดีกว่าเนาะใช้เซตเดิมนี่แหละครับเซตเดิมเดี๋ยวเราเล่นให้หมดเลยเนาะเดี๋ยวเรามาเล่นล้มกันดีกว่านะครับเนาะมาดูกันว่าจะล้มเขาหรือเขาจะล้มเรานะครับนะ โอเคครับเจอมาทางด้านเป็นเนวนาอีกแล้วเนาะ คือไอความสามารถที่ว่าเป็นปัด debuff ที่มันขึ้นปิด debuff นะครับนะมันจะใช้ในกรณีที่เป็น โดน buff มะนาวเน่าไอที่เป็นตัวซาโฮนะครับเนาะจริงๆแล้วมันก็แก้ทางซาโฮอยู่นิดนึงนะครับเนาะก็คือ มันสามารถปัด debuff buff มะนาวเน่าของซาโฮได้นะครับนะ นี่คือข้อดีนะครับเนาะมันปัด buff มะนาวเน่าของซาโฮได้นะครับเนาะ แล้วก็อย่างที่สองนะครับเนาะ อย่างที่สองนะครับคือ มันปัด สถานะกรงอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะครับแล้วคือปัดออกให้เลยนะ แต่ว่าถามว่ามันยกเลิกข้ามทางออกไหมผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับไอ้ตรงเรื่องกรงนะครับเนาะแต่ว่าพวก buff มะนาวเน่าอะไรแบบนี้มั่นใจได้เลยว่าถ้าเกิดคุณกดอันนี้ปั๊บมันก็จะทำการ อันนั้นรีออกให้ทันทีนะครับเนาะ ช่วยในแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ดีเลยครับเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทางด้านของ ลูลูเบลเนี่ยมันแก้พวกเต๋าแบบเต๋านรกอ่ะที่เป็นเต๋าไฟอ่ะครับนะนั่นแหละนะ อุ้ยมาผิดเมือง ไอ้พวกเต๋าไฟที่เป็นแบบเต๋าที่มันแบบของมีเมียนนะครับเอาเอฟเฟกต์มีเมียนนั่นแหละพูดง่ายๆเนาะนั่นแหละครับเนาะเราก็สามารถทางด้านเราก็สามารถใช้ไอตัวทางด้านของปัด debuff นี้ออกได้นะครับนี่คือข้อดีของทางด้านของตัวนี้นะครับเนาะ พูดถึงข้อได้นะครับเนาะตัวนี้เนี่ยมันตัวที่ค่อนข้างบอบบางเนื่องจากมันมีโล่จากการเหาะเหินแค่ขั้นเดียวนะครับนะถ้าเกิดโดนรัวๆแบบพวกตระกูลชลวันอะไรพันนี้นะครับเนาะคุณก็อาจจะร่วงได้ภายในพริบตาเดียวนะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะทอย4ไปนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะลงมาตรงที่กับดักสปริงให้ดูนะครับเนาะเด้งปึ้งปุ๊บ เราสามารถเชิดเขาได้นะครับนะ เขามียกเลิกข้ามทางอยู่นะครับแต่เราเดี๋ยวเราลองเชิดไปที่เมืองเขาก่อนนะ อันนี้แค่จะโชว์ความสามารถให้เห็นนะครับเนาะแต่จริงไม่อย่าไปเล่นแบบนี้นะครับเนาะ เละบอกเลยถ้าเจอตัวโหดๆนี่เละได้นะ เห็นไหมว่าผมเนี่ยโดนหมวกโดนเขาสลายหมวกไทเทเนียมไปแล้วขั้นหนึ่งถ้าเป็นผู้เล่นใหม่อย่างเงี้ยคุณไม่มีหมวกแบบเนี้ยตายครับเนาะบอกเลยเนาะ นั่นแหละครับเนาะผมเลยมองว่าตัวลูลูเบลข้อเสียของมันคือเบาบางนะครับเนาะไม่ค่อยมีโล่กันนะครับนะ จะตรงจุดนี้แล้วก็แพ้พวกอะไรจำพวกของจำพวกที่เป็น จำพวกแบบอะไรที่ข้างต้นที่กล่าวไปตอนต้นคลิปนั่นแหละนะครับเนาะเอาล่ะครับเนาะถ้าเกิดคุณไม่มีอะไรแบบไม่ต้องปิด debuff ก็ได้กดกับสปริงแล้วก็หาที่ตั้งโง่ๆไปก็ได้นะครับเนาะถ้าไม่มีอะไรนะ โอเคครับเดี๋ยวเราล้มละลายเขาเลยก็ได้เนาะเพื่อการไม่เสียเวลานะ โอเคเดี๋ยวเราเบิ้ลอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับเนาะ โอเคครับออก2เนาะ เดี๋ยวเราเบิ้ลอีกรอบครับเดี๋ยวเราเหาะมากำจัดเขาเลยนะ โอเคเหาะมาครับเนาะ ชาร์จโล่ไหมครับชาร์จโล่เนาะ เมิร์ชแลนด์ครับแล้วก็ทำการดูดเข้ามาเนาะ ดูดเสร็จก็เชิดลงทันทีนะครับเนาะ ก็ไหนๆก็ท้ายคลิปแล้วนะครับ ก็ขอสรุปภาพรวมเลยลูลูเบลเป็นตัวที่สามารถวิกก็ได้ล้มก็ดีนะครับเนาะมันก็จะแพ้พวกจำกัด turn พวกหมัดในประเทศ หรือ จำพวกของ แลนผุดโดนตามใจฉันอะไรแบบนี้นะครับนะ แล้วก็ลูลูเบลเนี่ยถามว่าแก้ทางตัวไหนบ้างก็แก้ได้หลาย ๆ ตัวเลยนะครับเนาะก็แก้จำพวก ขังกงมีเมียนอะไรประมาณนี้นะครับเนาะเพราะว่าตัวมันเนี่ยสามารถใช้ กับดักสปริงเนี่ยทำการ เด้งตัวเองกลับเมืองจะได้ไม่โดนแบบ ขังกงตกลงมาเมืองของมีเมียนนะครับเนาะอันนี้คือข้อดี แล้วก็สามารถใช้การ์ดปัด debuff ของกงของความสามารถ เตาไฟของมีเมียนได้นะครับนะอันนี้คือข้อดีนะครับนะ โอเคประมาณนี้นะครับนะ แล้วก็ลูลูเบลผมเนี่ยมองว่าตัวมันเนี่ย เล่นง่ายเล่นสนุกนะครับเนาะวิ one turn kill ค่อนข้างสบายเลยแหละนะเรียกได้ว่า one turn kill กันเป็นว่าเล่นนะครับเนาะแต่ก็มีข้อแม้อยู่ว่าตัวของมันค่อนข้างต้องมีจี้นะครับเนาะถ้าเป็นรหัสใหม่จี้ไม่แข็งนะครับเนาะเล่นค่อนข้างจะลำบากนะครับนะประมาณนี้เนาะเพราะตัวมันบางนะครับ จากที่ผมปิดมาแรกๆเลยนะ ตัวมันบางมากครับเนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะ เวลาโดนแบบโดนอะไรนิดหน่อยมันก็จะตายแล้วครับเนาะพูดง่ายๆนะคือโดนนิดหน่อยก็แตกได้เลยนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับใครที่จะทำเป็นก็ขออวยพรให้โชคดีอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเนาะประมาณนี้คร่าวๆนะครับเนาะก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เนาะก็สามารถดูคลิปนี้ประกอบการพิจารณาได้นะครับเนาะวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายและที่สวัสดี